สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนะฮะ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะ ที่ไม่มีอะไร <laughs> ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย นี่ก็กำลังจะนอนแล้ว จัดที่นอนอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ อุดหน้าต่างเรียบร้อยแล้วเลย <laughs> เอาเสื้อไปบังไอ้ตรงช่องแสงข้างบนหน้าต่างนะ เพราะว่า อีอะไร หอข้างหลังมันชอบเปิดไฟเยอะงั้นมันสว่าง ผมก็เลยเอาไปอุดเลย อุดไว้ สมมติว่าถ้าเกิดพระอาทิตย์ขึ้นจะได้นอนมืดๆเลย <laughs> นี่มันก็ไม่ได้ดึกอะไรขนาดนั้นหรอกเนี่ย แต่ว่าผมจะนอนแล้วนะฮะ วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะมันไม่มีอะไรจริงๆนะวันนี้ <laughs> แบบ รู้สึกว่าวันนี้ข้างล่างตัวเงินตัวทองจะเข้าร้าน มาจากไหนวะ <laughs> มันข้ามถนน ข้ามฟากมาจากมอเลย เพราะว่าในมอมันมีตัวเงินตัวทองเยอะนะฮะ ก็ นั่นแหละ มาจากทางนั้นไม่รู้เหมือนกัน แต่ <laughs> แบบมันอยู่ในครัวตอนนั้นเห็นยุ่งกันใหญ่เลย ตอนนั้นผมลงไป เอาน้ำแข็งดู นั่นแหละ ลงไปเอาน้ำแข็งแล้วก็เดินไปดูในครัวเห็นเอาอะไรกั้นไว้เต็มเลย <laughs> นะฮะ ไล่ตัวเงินตัวทองนี่ก็กันก่อน ตรงนั้น คนในมอเขาเรียกตัวเงินตัวทองว่าไอ้ตุ๊ตู่นะฮะ <laughs> นั่นคือแสลงในมอ เขาเรียกแบบตุ๊ตู่ ไอ้ตุ๊ตู่ น้องตุ๊ตู่นะฮะ เขาไม่เรียกว่าไอ้เหี้ยอะไรกันอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า ไม่เพราะไม่สุภาพนะฮะ <laughs> นั่นแหละ เอ้ย แต่วันนี้ก็ไม่ได้ลงไปทำงานนะ เพราะว่ามันก็ยัง ไม่สบายอยู่นิดหน่อยนะ หวัดมานิดหน่อยนะ เพราะว่าไอ้วัคซีนเนี่ยนะ <laughs> มันก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงนิดนึง ตอนแรกๆมันก็เลยมีหวัดมานิดนึง พรุ่งนี้ก็หวังว่าจะไปเรียนได้นะ ถ้าเกิดไปไม่ได้ก็ มันน่าจะไปได้แหละ นั่นแหละ <laughs> ถ้าเกิดตอนเช้าตื่นไม่ไหวยังไงตอนบ่ายน่าจะไปได้ แล้วก็ดูก่อนแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ผมรีบนอนดีกว่านะฮะ ก็นั่นแหละ ยังไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ หวีผมสวยเลยจ้า ผมสวยแล้วจ้า